เดี๋ยวชระวังภัยวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมลงไปที่ภาคใต้นะครับไปที่จังหวัดตรังนะครับระยะนี้ชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งทะเลนะครับได้รับผลกระทบมีฝนตกหนักแล้วก็ยังโดนคลื่นทะเลที่ซัดแรงนะครับกระแทกเข้ามาที่ชายฝั่งนะครับจนทำให้บ้านเรือนนั้นได้รับความเสียหายนะครับไปดูภาพบรรยากาศกันเลยนะครับที่จังหวัดตรังก็ได้มีการแจ้งเตือนกันแล้วนะครับในระยะนี้นะครับเพราะว่าจากพายุจากคลื่นที่แรงที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ทางด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังนะครับได้เปิดเผยว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้แจ้งเตือนนะครับได้สั่งการเตือนย้ำด้วยนะครับว่าให้จังหวัดเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันและก็แก้ปัญหาอุทกภัยวาตภัยและก็ดินถล่มนะครับอันเกิดจากฝนตกหนักและก็คลื่นลมแรงที่จะกลับมาอีกระลอกนะครับทำให้ชาวบ้านชายฝั่งทะเลทั้ง4อำเภอได้แก่อำเภอกันตังอำเภอสิเกาอำเภอปะเหลียนและก็อำเภอหาดสำราญกว่า120หลังคาเรือนนะครับต้องเตรียมความพร้อมรับมือโดยบางพื้นที่นั้นน้ำทะเลได้ซัดมาถึงบ้านเรือนของชาวบ้านแล้วจนผู้นำท้องถิ่นนะครับต้องจัดเวรยามเฝ้าระวัง คลื่นลมแรงที่เกิดขึ้นตลอด 24 ชั่วโมงครับ ครับคุณผู้ชมครับนอกจากที่ภาคใต้แล้วนะครับที่เขาใหญ่นะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากลงมานะครับทำให้3หมู่บ้านในอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับได้รับผลกระทบนะครับไปย้อนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณมานิตสนับบุญครับ
ครับจากที่ได้มีฝนตกหนักที่จังหวัดปราจีนบุรีบนเฉพาะบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกและน้ำป่าได้ท่วมพื้นที่ตีนเขาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีรวม3หมู่บ้าน ในวันนี้ น้ำดังกล่าวได้ลดระดับลงมาในพื้นที่ด้านล่างอยู่ในหลายหมู่บ้านบ้านอินไตรบ้านคุ้มบ้านต้นนี่คือสภาพน้ำที่หลากลดระดับลงมาซึ่งสิ่งดังกล่าวนี้ เป็นปกติของธรรมชาติของ พื้นที่ ราบตีนเขาของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งไม่รุนแรงแต่อย่างใดครับ จากที่เกิดฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีโดยเฉพาะบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลก และทำให้เกิดน้ำป่าหลากท่วมพื้นที่ตำบลโพงามซึ่งอยู่ตีนเขาเนื่องจากน้ำระบายลงคลองประจันตคามคลองห้วยขือด้านล่างไม่ทันนั้น สถานการณ์ทั่วไปในขณะนี้จากที่เป็นพื้นที่สูงตีนเขา ได้กลับคืนภาวะปกติแล้วและในคลองต่างๆอาทิคลองหนองแก้วคลองประจันตคามคลองห้วยขือที่เป็นต้นน้ำแม่น้ำปราจีนบุรี อย่างสภาพน้ำเต็มตลิ่งยังไม่วิกฤตล้นตลิ่งแต่อย่างใด ยังอยู่ในภาวะที่สามารถรองรับน้ำได้ และจากที่อำเภอประจันตคามเป็นแหล่งที่มีน้ำตกตามธรรมชาติมากที่สุด อาทิน้ำตกฐานทิพย์น้ำตกเหวอีอ่ำน้ำตกตะเคราะห์ สามารถเปิด ท่องเที่ยวบริการนักท่องเที่ยวได้ไม่มีปัญหารุนแรงใดๆอันหนึ่งสำหรับน้ำที่ท่วมได้หลักลดระดับระบายลงคลองประจันตคาม
และนี่อะไรตก
และคลองห้วยคือมาหมู่บ้านด้านล่างอาทิบ้านอินไตรหมู่ 6 บ้านโคกบ้านหมู่ 12 ตำบลโพงาม ส่วนที่ระบายไม่ทันได้ท่วมล้นทุ่งนาซึ่งเป็นปกติในทุกๆปีช่วงหน้าฝนหรือฤดูน้ำหลากซึ่งไม่เป็นปัญหาวิกฤตรุนแรงแต่อย่างใด จากสภาพน้ำท่วมที่ตำบลโพงามอำเภอประจันตคามนี้ทางอำเภอประจันตคามพร้อมหน่วยทหารจากกรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ 1,001 ได้ลงดูแลรับผิดชอบพื้นที่แล้ว และเบื้องต้นนี้ได้ให้ประชาชนเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์โดยต่อเนื่อง มานิสนับบุญรายงานณัฐนันท์ถ่ายภาพจากปราจีนบุรี
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับขอบคุณคุณมณิษฐ์สนับบุญนะครับก็เกาะติดเรื่องอุทกภัยอยู่ทุกวันด้วยนะครับ จากอุทกภัยไปต่อกันที่เหตุการณ์การทะเลาะวิวาทกันนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับโดยเฉพาะที่บริเวณแหล่งท่องเที่ยวพัทยานะครับเกิดเรื่องขึ้นอีกแล้วโดยเฉพาะเหตุนี้นะครับเป็นเจ้าของขายอาหารตามสั่งนะครับได้ถูกนักมวยนะครับทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บนะครับไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นกันเลยครับ นี่นะครับดูทรงแล้วนะฮะดูมีดที่ทำร้ายกันนะครับค่อนข้างที่จะน่ากลัวทีเดียวครับที่เกิดเหตุนั้นนะครับอยู่บริเวณถนนคนเดิน Walking Street นะครับพัทยาใต้นะครับมีวัยรุ่นได้ใช้อาวุธมีดไล่ฟันกันชุลมุนเลยนะครับบริเวณหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับทราบชื่อก็คือคุณอักษราวุธเนื่องมัจฉานะครับเป็นนักมวยด้วยเป็นนักมวยต่อยโชว์นักท่องเที่ยวนะครับของบาร์เบียร์แห่งหนึ่งเมื่อตำรวจได้ทำการตรวจค้นก็พบอาวุธมีดทำครัว2เล่มนะครับที่ใช้ในการก่อเหตุตำรวจก็ได้สอบสวนผู้บาดเจ็บนะครับผู้บาดเจ็บบอกว่าเขานั้นมีอาชีพขายอาหารตามสั่งอยู่บริเวณแหล่งนี้เลยนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยแล้วก็ก่อนเกิดเหตุก็โดนนักมวยคนนี้นะครับซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเดินมาถามซื้อยาบ้านะครับเขาก็งงนะครับเขาขายอาหารตามสั่งแต่ทำไมมาถามซื้อยาบ้าก็เลยมีการโต้ตอบกลับไปว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ไม่ได้ขายด้วยมีการต่อว่ากันเล็กน้อยนะครับทำให้นักมวยคนนี้ฉุนเฉียวทันทีเลยนะครับไล่ชกต่อยก่อนจะไปคว้าอาวุธมีดจากรถขายผลไม้นะครับมาฟันแขนจนได้รับบาดเจ็บครับ ครับก็เหตุเกิดขึ้นที่พัทยานะครับเรื่องของนักมวยเช่นเดียวกันนะครับมีการวางยานักมวยเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับหลายต่อหลายครั้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็ไม่สามารถที่จะจับตัวคนร้ายที่วางยานักมวยได้ล่าสุดนั้นเกิดขึ้นกับค่ายมวยดังอขวัญเมืองนะครับแหมนามสกุลคุณนะครับเขาวางเพื่ออะไรแล้วตำรวจติดตามเรื่องนี้อย่างไรนะครับเนชั่น Rawangpai ส่งรองออสตามไปแก้ครับ
มวยอีกแล้วครับท่านนั่นก็คือ2นักมวยไทยถูกวางยาที่เวทีมวยราชดำเนินแม่เหตุการณ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวน้องออสตามไปแก้ครับ
เพชรอู่ทองอขวัญเมือง นักมวยค่ายดังเล่าถึงนาทีชีวิต ซึ่งแทบเอาตัวไม่รอดหลังถูกคนร้ายลอบวางยาพิษ ขณะเตรียมตัวขึ้นชกที่เวทีมวยราชดำเนินในศึกต่อชัยวัฒน์สจ.วิชิต8ริ้ว เมื่อเร็วๆนี้
เคยได้ยินอยู่ครับแต่ไม่คิดว่ามันมาโดนที่ตัวเราเองครับ ก็เหมือนตัวร้อนๆครับก่อนที่จะ วูบไปครับ กินเสร็จได้ไปพักโรงแรมก็ รู้สึก ขับออกมีเริ่มปัสสาวะมา นานหน่อยครับปัสสาวะนานด้วยครับ วูบครับแบบ ตัวร้อนแบบเหมือนเราเพลียมากเหมือนเราเดินอะไรอย่างงี้มากครับ ครับผมก็หากินด้วยน้ำพักน้ำแรงผมอาชีพของผมแล้วก็ตระกูลผมเป็นนักมวยทุกคนครับแต่ ทำอย่างงี้ผม
ไม่อยากให้มาทำอย่างนี้กับนักมวยอีก
ครับไม่อยากให้มาทำอย่างงี้อีกครับ ขอให้ผมเป็นคนรายสุดท้ายเถอะครับ
ครับ
การวางยานักมวยเป็นปัญหาเรื้อรังในวงการหมัดมวยมานานหลายสิบปี โดยมีการทำกันเป็นขบวนการเพื่อหวังผลการแข่งขัน ส่วนหนึ่งเพราะการชกมวยแต่ละครั้งมีการเดิมพันในอัตราสูง
อะไรลักษณะนี้
คืออาการแบบนี้ทุกคนทั่วไป
ครับ
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาการวางยานักมวยนี่ประมาณสัก10 ปีแล้วที่ เป็น เรื้อรังกันมา
ครับ
โดยที่ว่าบางครั้งนี่ไม่สามารถ จับมือหรือผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้
การสืบสวนของตำรวจทราบว่าคนร้ายที่ลอบวางยานักมวยจะทำตามใบสั่งของนักพนันขาใหญ่ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและใกล้เคียงมีอยู่ 3 กลุ่มใหญ่ ซึ่งมีบทบาทในแวดวงพนันมวยมานาน วิธีการวางยานักมวยจะมีหลายรูปแบบที่นิยมทำมากสุดก็คือ ส่งคนเข้าไปในค่ายมวยตีสนิทกับนักมวยและเทรนเนอร์ เพื่อหาโอกาสเข้าถึงตัว แล้วฉวยโอกาสนำยาผสมน้ำดื่มหรืออาหารให้นักมวยดื่มกิน เมื่อทำสำเร็จก็จะใช้เป็นเงื่อนไขในการเล่นพนันในครั้งที่นักมวยขึ้นชก นักมวยและผู้บริหารค่ายมวยจำนวนไม่น้อยเรียกร้องให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่มีพฤติการลอบวางยานักมวย รวมถึงผู้บงการให้ได้โดยเร็ว เพราะนอกจากจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการหมัดมวยแล้ว ยังเป็นภัยคุกคามร้ายแรง เพราะอาจทำให้นักมวยเสียชีวิตหรือพิการได้
ครับเรื่องแบบนี้ไม่น่าที่จะเกิดขึ้นกับวงการมวยครับกับการวางยานักมวยที่จะขึ้นชก เดือดเนื้อร้อนใจบอกเนชั่นระวังภัยแล้วยังรองออสตามไปแก้ครับ
ครับคุณผู้ชมครับก็แน่นอนนะครับทุกวงการไม่ว่าจะเป็นวงการไหนๆนะครับโดยเฉพาะวงการกีฬาแล้วก็นักมวยนี่ที่เกิดขึ้นก็ถ้าไม่มีการพนันเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเหตุการณ์ก็แบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับขอบคุณรองออสตามไปแก้นะครับช่วงนี้กลับไปที่คุณโมนายคุณอุมาพรครับ